สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาตกปลาครับ ต่างจังหวัดครับวันนี้ ครับบ่ออยู่ข้างหลังนี่ครับ ตกปลาช่อนครับ มากับพ่อกับแม่ครับ ครับ ครับแบมคนหนึ่ง พาพี่น้องไปดูครับ เป็นไงครับครับบ่อกว้างๆนี่แหละครับ ตกปลาช่อน เอาไปดูกันครับครับพี่น้องครับผลงานตัวแรกครับ ปลาช่อนครับ ใส่กำลังสวยพี่น้อง เอาพี่น้อง ปลดปลาก่อนครับ ครับ ครับเราไปดูกันต่อครับ ครับพี่น้องพอผมดูนะครับตัวใหญ่อยู่ครับ แล้ว พี่น้อง มาถ่ายนายคิปเปอร์
นี่ คิปเปอร์อยู่หลังเลย มองไม่เห็นเลยอ่ะ จะไม่ถ่ายแล้วเนี่ย
ดิ้นรุดซะก่อนอีก
พี่น้องแป๊บนึงครับ นี่พี่น้อง
มือกูอีก
ใส่รูครับ
เรียบร้อย เสร็จกูไปอีกแล้ว
พี่น้องมาดูกันต่อครับ เก็บปลาก่อนนะ ครับพี่น้องกินพร้อมกันเลยครับ ของผมปลาช่อนครับของพ่อปลาบูครับ ครับ ใส่สวยๆเลยครับ นะคีบปดนะ
Keeper เร็วๆ keeper
ครับ โอ้
อะไรมาใส่
ครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมตีกันต่อกันครับ
ปลาอะไรก็ปลาไหน
ครับพี่น้องบอกผมโดนอีกแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ตีเลย ขอโชว์ด้วย
เอาขอยืมใส่ได้ไหม
โอ้นี่ครับ
อุ้ย
ครับพี่น้องผมตีก่อนครับปลากำลังกิน นี่ครับปลาของตัวนี้ยังอยู่เลยครับ
เอา
แบมเดี๋ยวยาไปเอารถมา
อันนี้เปิ้ลมัน
ย่าไปเอารถ
ส่งมาดอก
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะทำให้มันกระเจิดกระจาด
เราตีต่อครับครับพี่น้องโดนนี่แหละครับ ผมยังไม่ได้ นั่นเลย นี่พี่น้อง
ไอ้ปลาช่อนปลาช่อนครับ
ครับตามตัวนี้ยังไม่ไปเก็บเลยพี่น้อง นี่ครับ น้อง
เดี๋ยวเอากิน
ครับพี่น้องปลากำลังกินครับ แล้วให้แบมวิ่งไปเอาขาตั้งกล่องมาที
แล้วเขาวิ่งไปเอาให้เลย
ครับพี่น้องแล้วเก็บปลาก่อนครับ ครับพี่น้อง ผมได้ใส่โลครับ นี่ โอ้ หัดขึ้นเลย เดี๋ยวเราครีมก่อน ครับ กำลังเดินน้ำปลาไปเก็บไปเอาขาตั้งกล่องมา นี่ครับ โอ้เนาะตัวสวย ฮัลโหลครับพี่น้องตกตัวครับ ครับพี่น้อง โดนตัวใหญ่ครับ มาดึงปลาขึ้นครับบาดสายดีดบาดมือเลยครับ เลือดสะเลย แล้วคุ้มพี่น้อง โอ้กว่ามันรุดเนาะ นี่ครับ ใส่ใหญ่ๆเลยครับโอ้ เกือบแปะ2 โลแล้วพี่น้องตอนนี้ โอ้ มือ บาดมือเลยครับไป ครับ บ้านนี้หาไม่มีหรอกพี่น้องไทยนี่หายากอะ โอ้ ครับพี่น้องเราพักกินข้าวครับ รอดูผลงานกันต่อครับ กินข้าวเช้าก่อน ครับพี่น้องใส่ใหญ่เลยครับ ดูครับ จับแขนผมโอ้ ใหญ่จริงพี่น้องตอนนี้ โอ้ ได้แพ้แต่ก็คุ้มพี่น้อง นะครับเราพักกินข้าวกันครับ เราไปรอดูกันต่อครับ แบม gripper มา
Gripper gripper นี่ gripper พี่นุ๊ก เอา เอา เอา
เดี๋ยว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 
ไม่ พี่นุ๊กเด้
gripper มา
เอา คีมไหม คีมไหม
gripper ก่อนลูก
โบยเป็นหายแล้ว
มันวนอยู่ตั้งนานเลยตรงเนี้ย
เก่งทัน
โอ้ยถ่ายเนื้อนวลถ่าย
ไม่เขามันตัวใหญ่แท้
เบาทั่ว
เนี่ย
พานนุก
โอ้ยถ่ายแนวโน้นถ่ายแนวตั้งมันลงไม่ได้ เนี่ย ถ่ายรูเยอะครับ โอ้
ปลาตัวเท่าโปกก็สู้ด้วย
เนี่ยลงมันดี
ของเขาน่ะ
ให้ขี่มา
ปลานินยังไม่สำเร็จเลย
ป่านนี้ยังไม่สำเร็จเลยอันนี้ตัวละ
ไปนู่นไปแก้ตรงนู่นนู้น
พี่นุ๊ก กลัวใช่ไหมนะ พี่นุ๊กใช่อะไรนะ ไปยางหัวจิกไปยางหัวจิก
ขาดเดี่ยวไปยัง ไซโล
กี่แต้มนะครับ
โอ้
ไม่ได้นับ เฮ้ยของหนูอ่ะ
ตามขึ้นฟังเลยนั่ง
โอ้
อ๋อ
โชว์หน่อย <laughs> ฝีมือแบมครับพูดกัน เป็นไงพี่น้อง
สวัสดีครับ อย่าถือ
ครับพี่น้อง ปลาช่อนก็กินอยู่ครับแต่ตอนถ่ายไม่กินครับ กินตอนไม่ถ่าย แล้วว่าจะลองตกปลานิลให้ดูแล้วให้พ่อผมตกแล้วผมจะไปตกปลาช่อนตรงนู้น นะครับ เอาไปตีปลาช่อนตรงนี้ ให้พ่อผมตกปลานิลอยู่นี่ ให้เนาะรอดูกันเด้อไม่มีคนผากดอกนะ ครับปลานิลกินลูกชิ้นครับ
ปลาช่อนหลุดครับ
โอ้ ใหญ่ด้วย
เสียดายครับ 4 รอบ 5 รอบเลยครับตรงนั้น
แล้วให้ดู เบ็ดขาปากไปด้วย ใหญ่ด้วยไซโล เหลือไปหายแต่สปิดลิง เบ็ดหายครับ เอาพี่น้องนะผมใส่ตัวเบ็ดก่อน
อีกแล้วครับผม ที่ตักก็ไม่มี มานี่มานี่ มาเนี่ย อีกแล้วครับท่าน เนี่ยใช้เหยื่ออะไรคะ ใช้เหยื่อบริษัทอะไรคะเนี่ย ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น ง่ายๆ สบายสบาย บายมัม
ผู้เดชได้ไวแท้
<laughs> เอาอย่างเงี้ย
ปลานิลตกใหม่
วิ่งแรงแท้ ไม้กิน
จ้าพี่อ่ะ ไหนตัวนี้มา
<laughs>
หยุด
เบ็ดคาเลยเอาตัวเบ็ดออกอะ
ครับพี่น้องก็ ขึ้นรถแล้วครับ ฝนไล่ เรียกว่าเดี๋ยวให้ไปดูผลงานกับบ้านพี่น้อง ครับปลาอยู่ในถังนี่แหละข้างหลัง ให้รอดูผลงานกับบ้านครับ ครับพี่น้อง ครับผลงานครับช่อนใส่บิ๊กๆครับ จะใส่โลกว่าครับ2 โลครับนี่ปลานิลครับ นิลก็ตกมาแค่พอกินพี่น้อง นี่นะครับสนใจไปช่อนนะครับ ตัวพี่น้องโอ้ ตัว2 โลเลยตัวนี้ ตัวนี้ ใหญ่ๆนี่มาได้รอบค่ำนะครับ โอ้โหกระโดดออกแล้ว
ไปกินข้าวหมดนี้
นี่พี่น้อง ใหญ่ครับ โอ้โดดจะแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้
มันตื่นไฟมันตื่นไฟ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ